สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่ที่ท่าเรือ Friedrichshafen นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาชมทัศนียภาพนะคะของท่าเรือนะคะ อันนี้ท่าเรือที่จอดอยู่เนี่ยค่ะ เป็นเรือที่สำหรับข้ามฟากนะคะ ไปยังอีกประเทศหนึ่งอีกเมืองหนึ่งนะคะไปได้ทั้งเออสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เออออสเตรียนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะดูไปรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะที่นี่อ่าฮะ ก็อันนี้ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเวลาของที่ เอ่อจอดเรือนะคะ จอดเรือเวลาออกนะคะ ว่าจะออกเวลาไหนไปที่ไหนบ้างนะคะ ตรงนี้ค่ะอ่าแล้วก็อันนี้เป็นขนาดของเรือข้ามฟากนะคะ ซึ่งที่เนี่ยมันไม่ใช่ทะเลนะคะ เป็นทะเลสาบนะคะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องแบบใช้เรือใหญ่กว่านี้มากนะคะ แต่ใดๆอะไรก็ตามเรือขนาดนี้ยังสามารถนะคะที่จะเอานะคะ เอ่อรถลงไปได้นะคะอืม แล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อท่าเรือนะคะ ตรงนี้เป็นสวิตเซอร์แลนด์นะคะ <laughs> ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นไปออสเตรียนะคะ ไปออสเตรียนะคะ นี่ตรงนี้ค่ะอืมก็จะเป็นเวลาบอกเอาไว้ว่าไปเบเกต เบเกตสวยมากค่ะ เคยไปนี่ก็จะเป็นขนาดของเรือนะคะ ก็จะออกตามเวลานะคะ จะต้องมีการจองตั๋วมีอะไรประมาณนี้ค่ะ เอ่อเราก็จะมาดูนะคะ เวลาออกไปที่ไหนไปเบเกต ไปคอนสแตนต์ไปเบเกนไปโรมานโชหรือไปคอนสแตนต์เขาก็จะบอกเป็นเวลาเวลานะคะ ก็คือเอ่อ สองชั่วโมงประมาณนี้ออกคันหนึ่งนะคะ ออกออกลำหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เอ่อน่าจะเป็นเรือโดยสารนะคะ แต่คงมีหลายๆบริษัทนะคะกำลังข้ามเข้าเข้ามานะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งลำนะคะ ลำนี้นะคะก็จะไป คอนคอนสแตนต์นะคะ ไปคอนสแตนต์ไปออสเตรียนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะท่านี้นะคะ ส่วน ลำนี้นะคะ อ่า Stadtwerk am See โอเค เป็นเรือโดยสารข้ามฟากนะคะ เป็นเรือเรือเรือโดยสารข้ามฟากใน ในในเขตนี้นะคะ ก็ไม่ได้ข้ามไปต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เนี่ยค่ะกำลังกำลังจะเทียบท่าอยู่นะคะ ที่นี่ธรรมชาติจะล้วนๆเลยนะคะ ธรรมชาติจะล้วนๆนี่ค่ะ นกไม่กลัวคนค่ะ นกไม่กลัวคนนกพิราบนะคะ อ่าฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็มีทั้งสวิตเซอร์แลนด์นะคะธงสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตรงนี้นะคะ อืมสองสามมีเยอรมัน ตรงนี้ที่พี่หน่องยืนอยู่เยอรมัน แล้วก็ไปออสเตรีย แล้วก็ไปเอ่อสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่ง โดยสารทางทางเรือได้นะคะ สะดวกสบายรวดเร็วค่ะนะสะดวกสบายสบายรวดเร็ว อันนี้ก็เป็นเขตในเมืองแล้วค่ะ พอดีนะคะเอ่อ <laughs> ตรงนี้มีรถตุ๊กๆด้วย <laughs> เขามาดัดแปลงนะคะเออขายขายขายกาแฟเนาะขายกาแฟก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้ดูสภาพนะคะเออท้องถิ่นนะคะของที่นี่ อันนี้ก็เป็นบริเวณท่าเรือนะคะ เป็นบริเวณท่าเรือ ส่วนด้านนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์นี้เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ เออเป็นทั้งพิพิธภัณฑ์ด้วยแล้วก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นเออร้านอาหารเป็นภัตตาคารค่ะ พิพิธภัณฑ์ของอะไรเป็นพิพิธภัณฑ์ของเรือเหาะ <laughs> เป็นพิพิธภัณฑ์ของเรือเหาะนะคะ เขาเรียกภาษาที่นี่เรียกว่าเซปเปรีนนะคะ เรือเหาะนะคะ ซึ่งใช้ก๊าซไฮโดรเจนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าถ้ามีมานะคะ พี่หน่องไลฟ์สดไปเห็นรูปชัดเลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีขึ้นนะคะ เดี๋ยวมีขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็พี่หน่องก็คือจะถ่ายรูปไปให้นะคะ ก็ให้เห็นบริเวณนะคะ เมืองนี้เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ค่ะอ๋อที่นี่เขาจะมีการ เอ่อ ไปคอนสแตนต์นะคะ กับไปลินเดานะคะ ไปลินเดาเอ่อท่าเรือนี้นะคะ คนก็เนี่ยค่ะ จอดรอคิวนะคะ เข้าแถวกันเพื่อที่จะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อร้านขายผลไม้หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งเก็บมาจากสวนมาขายเองนะคะ ตรงนี้นะคะ มี Pflaumen ค่ะนะมี Pflaumen แล้วก็จะมีเอ่ออะไรนะสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ราสเบอรี่นะคะ คงไม่เข้าไปใกล้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะผ่านตรงนี้ไปนะคะ ซึ่งมีคนอยู่นะคะโอเคนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ คนรอกันเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ เดี๋ยวพี่หน่องจะนะคะ เอารูปมาให้ดูอีกนะจ๊ะเดี๋ยวไปซื้อตั๋วเรือกันไหมนี่ค่ะ ตั๋วเรืออยู่ตรงนี้นะจ๊ะนะเป็นออฟฟิศนะคะ เป็นออฟฟิศตั๋วเรือนะคะ บอกเวลาเรือบอกอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นจุดนั่งพักข้างในนะคะ นี่ค่ะ อ่า ประมาณนี้จ้า เนาะโอเค